เราเล่นหนังมาแล้ว ถูกป่ะ เราต้องทำได้อยู่แล้วทุกบทบาท ขอหน้าโกรธหน้าโกรธหน้าเศร้า
เออ
ดีใจที่สุด ดีใจที่สุด ดีใจที่สุด
เออ เลิศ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 
ร้องไห้ ร้องไห้ ร้องไห้ร้องไห้เป็นไรลูก
ไม่แล้วแล้วอยากเห็น แล้วแล้วอยากเห็นว่าผู้จัดการทำอะไรคะ
ไม่มีค่ะ
อยากเห็นโค้ชทำอะไรคะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสัมเขาสัมภาษณ์หนูแล้ว ปิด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 ก่อนลูกปิดก่อนโทรศัพท์มาพอดี
โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว คนแบงค์ทำอย่างนี้อีกแล้ว หนีเลย
โอ้เดี๋ยวมาฟังฟ้าบาร์บี้ฟ้าบาร์บี้ขำยังไงลูกขำแบบขำแบบไม่เป็นธรรมชาติ
ขับแบบลูกคุณนะคะ
เยี่ยม โอเค
แบบลูกคุณน่ะ
ลูกคุณอ่ะเขาเป็นลูกคุณหนู
เออเป็นลูกคุณหนูอ่ะ
เขาไม่ผิดต่อไปต้าอู๋ขำแบบขำแบบปลอม
เจ็บมาก
ๆขออีกทีได้ไหมขออีกทีขออีกทีหน้าเศร้าแต่แบบ หัวเราะ
เออ
เชิญค่ะ
น่าเศร้าแต่ต้องหัวเราะ
เร็วๆ หน้าเศร้านะหน้าเศร้าแต่หัวเราะ เดี๋ยวไปรับยาช่องสามค่ะ
หนึ่งสองสาม action
ภาพเลยค่ะภาพตัดเลย
หน้าตลก หน้าตลก แต่ หัวเราะแบบเบาๆ
หัวเราะแบบเบาๆ
หัวเราะแบบอะไร
ขำรอแล้วขำรอแล้วคนนี้
เหลือหน้าตลกแต่หัวเราะขำเบาๆ
อุ้ยนี่คำจริงละ
หน้านิ่งแต่สนุกมาก หน้านางร้าย หัวเราะนางเอก
โจทย์ล้ำลึกมาก
หน้านางร้าย หัวเราะนางเอก
ไม่ใช่เสียงหัวเราะอ่ะ
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่เสียงหัวเราะอ่ะ
ฟีฟ่าขอหัวเราะฝนค่ะ เมื่อกี้ต้องถามเลย แต่คนสุดท้าย
แล้วคนสุดท้าย
หนูรัตพี่แบงค์ขอหน้าโกรธหน้าเศร้า
โอ้โห
หน้า
หนูรัตบอกเขาไปดีกรีนางเอก
หนูรัต พี่ เราเป็นนางเอกเราเป็นนางเอกของใคร เราเคยไปเราเล่นละครหนัง เราเล่นหนังมาแล้ว ถูกป่ะเราต้องทำได้อยู่แล้วทุกบทบาท ขอหน้าโกรธหน้าโกรธ <laughs> หน้าเศร้า
เออ
ดีใจที่สุด ดีใจที่สุด ดีใจที่สุด
เออ
เลิศเลิศเลิศ
เลิศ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 
ร้องไห้ ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้เป็นไรลูก
ไม่แล้วแล้วอยากเห็น แล้วแล้วอยากเห็นผู้จัดการทำอะไรคะ
ไม่มีค่ะ
อยากเห็นโค้ชทำอะไรคะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสัมเขาสัมภาษณ์หนูแล้ว ปิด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 ก่อนลูกปิดก่อนโทรศัพท์มาพอดี
โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว คนแบงค์ทำอย่างนี้อีกแล้ว หนีเลย